สวัสดีครับ ผมจะมาบอกสูตรสมุนไพรดีนะครับ กระชาย หัวหอม หอมเนี่ยทำให้ลมหายใจเราเนี่ยโล่งโล่งคอโล่งจมูกดีนะครับ ส่วนกระชายชายเหนือชายต้องกระชายสิ แล้วผมจะมาทานให้ดูนะครับ สักประเดี๋ยวนะครับ นะครับ โล่งคอโล่งจมูกนะครับ ใส่เลยใส่เป็นหัวอย่างนี้เลยครับ หอมครับนะครับ ขึ้นจมูกนะครับ กระชายจิ้มเกลือแค่นั้นแหละครับ นะ ขึ้นจมูกออกตาม ตาน้ำตาไหล กินมันละ2หัวโล่งจมูก ใครที่นอนโกนนะครับ ใส่เลยนะครับ เป็นหวัดคัดจมูกโล่งแสบตา น้ำตาไหล นะครับ โล่งจมูกครับ สุดยอด